สวัสดีครับนานะนักตกปลานะครับและผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับวันนี้ก็ มายังหมายอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านหรืออ่างเก็บน้ำหนองแหวนนะครับ มา คอนเทนต์ของเราก็คือ ตามล่าหาปลานิลโบ้นะครับ แต่ ไปสองตอนแล้วนะครับที่ ยังไม่เจอนะครับตอนแรกนี่ไม่โดนนะครับตอนที่สองนะครับ ตอนที่สอง โดนแต่เอาตัวขึ้นไม่ได้นะครับ หลุดไปนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำเป็นตอนที่สามครับ จะได้ไม่ได้ก็ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ก็มารับชมกันครับว่าวันนี้ จะได้ปลาไหมนะครับ หรือว่าจะได้แต่ปลาเล็กไปเหมือนทุกเที่ยวนะครับ แล้วนาๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ตั้งทุ่นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ตกเป็นคันระยะ สามจุดหก นะครับคันของมังกรดำนะครับ สายเมนก็ สามจุดศูนย์ สายหน้าก็ สองจุดห้า นะครับตกเป็นแบบ ไม้ตายตะกั่วไหลนะครับ ครับไปชมกันเลยครับ ไปชมไม้แรกกันครับ เปลี่ยนเป็นเบ็ด ศูนย์จุดแปด ครับ ไม้ที่สองครับ
อืมปลาเล็กหลาย เขาจักตัวไป
ยังครับเพิ่งมาลงไม้ที่สองเนี่ย
อ๋อ
อากาศกระจักที่แดดหรือว่าสิจังใด
ว่าฝนเข้าฝนว่าที่ตกเนี่ยล่ะ ลองเรียนมึงก็นะคันบ่มีคันยังมีคนเนี่ย
ได้สมือมือละโลกว่า
โอ้ ปานนั่นติ
ปลาน้อย นี่เมื่อวานเนี่ยเราได้ปลากายไปตัวนึง
อ้าว
ไก่โลก็กว่าเนี่ย อือใครเห็นก็ว่าตาย ไม้ที่สี่ <laughs> สี่ไม้แล้วยังไม่ได้ปลาเลยอะไรเนี่ย อืม ใครเห็นก็ว่าตายยังว่าโอ้โห เอาไม้ที่ห้าของอยู่ในน้ำนี่เดายากเหลือเกิน คุณขยับคนก็ขยับไปด้วยได้นี่ กดวุบไปเลยด้วยกดวุบไปเลย
เห็นว่าตัว เอาพลันขึ้นบ้าง
โอ้โหน่ะ จมลิบไปน่ะ ไม้ที่ห้าก็ยังไม่โดนแม้แต่เกล็ดก็ยังไม่เห็น
ยังไม่กันนะ
ไม้ที่หกไปแล้ว
โอ้ยตื่นปวด
ไม้ที่หกไปแล้วไม้ที่หกไปแล้ว
มันก็ตื่นเนี่ย
ไม่ละความพยายาม ไปต่อยังไม่ได้ละความพยายาม ยังไม่ละความพยายาม นี่ <laughs> ปลาอะไร สวัสดีครับ <laughs> ว่างอีกแล้ววันนี้
เข้าใจเข้าจากตัวยัง
ยัง สับ ว่าเป็นตั้งแต่ มาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าๆ ได้สับตลอดแต่ว่ามาติดยังไง กดจมลิฟต์กดจมลิฟต์เนี่ยมาติดอ่ะ เจ้าก็ป่ายัง
ว่าสิบ่เห็นตกปลากันอยู่
เก็ดก็บ่เห็นมันนั่นน่ะ สับบ่ติดมันนะ นี่เอง <laughs> ป่านี้เอง โอ้เพิ่งจะมา หนึ่งแต้ม ประมาณ โอ้ประมาณมาจน ได้ปิ้งได้ปิ้ง ขอให้ได้ปิ้ง เหยื่อสุดท้ายแล้ว มาอีกหนึ่งแต้มครับ ครับผมแล้วก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ มีผลงานอยู่สองแต้มนะครับแต่เราจะไม่เอาไปนะครับเราจะปล่อยมันไปนะครับวันนี้ ก็ ผมก็ได้พยายามเต็มที่แล้วครับวันนี้ ก็ยังไม่ได้นะครับ ปลานิล ก็เดี๋ยวมารอชมกันอีกทริปหน้าครับ ผมจะมาบ่อยๆครับ สำหรับหมายนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ นะนะและท่านผู้ชมท่านใดที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของน้าต้องนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงครับอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะมีพายุนะครับ ในข่าวนะครับ และสำหรับทริปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผลงานที่ได้นะครับก็มีสองแต้มนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปนะครับ ครับปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ